สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดพริกนะคะ ผัดพริกแกง ก็เรียกว่าผัดพริก ไก่ค่ะ ก็เปิดกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะผัดพริกแกงก่อนนะคะ ก็ใส่พริกแกงไปสองช้อนโต๊ะค่ะ รอให้พริกแกงหอมๆก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะใส่ไก่ลงไป ก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ อันนี้เป็นสะโพกไก่นะคะ ไม่มีกระดูกนะคะ มีแต่เนื้อล้วนๆ แล้วเราก็ผัดให้สุกๆค่ะ ก็เอาคายใส่นะคะ กระชาย กระชายซอยตาม ของฝางค่ะ หัวกระชายนะคะ ไม่ได้ทำฝอยๆนะคะ ทำเป็นแผ่นๆ แล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่พริกลูกโดดนะคะ พริก พริกแดงจินดาค่ะ หั่นครึ่งนะคะ ใส่น้ำตาลไปค่ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่ผงปรุงรสครึ่งช้อนค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ชิมค่ะ ชิมอีกทีนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่า ในนี้ก็มีเกลือแล้วค่ะ ในพริกแกง แล้วก็ใส่น้ำมันหอยไปแล้ว ผงปรุงรสไปแล้ว แล้วก็ใส่น้ำปลา ชิมอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดือดค่ะ แล้วก็ มันออกเยอะแยะเลย มันจากหนังไก่ค่ะ อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็ผัดให้นานสักหน่อยนะคะ เพราะว่าไก่ หั่นชิ้นใหญ่ค่ะ หรี่ไฟหน่อย เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะขึ้น ตอนที่ใส่ผัดพริกไก่นะคะ แล้วก็ใส่กระชายเนี่ย เพื่อให้กระชายน่ะ หอมเอ่อ มีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็อร่อย เป็นสมุนไพรที่อร่อยนะคะ กินคู่กับผัดพริกแกงเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรวนอีกหน่อยหนึ่ง ก็ใส่ใบมะกรูดอีกหน่อยค่ะ หอมหอมดี แล้วก็ใส่ใบ กะเพรานะคะ กับใบโหระพาค่ะ สองใบเลย สองอย่างเลย ใส่ทั้งใบกะเพราทั้งใบโหระพานะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ปิดกระทะได้ค่ะ เราก็ตัก ไก่ผัดพริกนะคะ เผ็ดแล้วก็อร่อยค่ะ เข้มข้นมากเลย นี่ค่ะ ไก่ผัดพริกแกงของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ